หุย UFO ปะเนี่ย เฮ้ย UFO หรือเปล่าวะ เฮ้ย มันทำไมอยู่ต่ำอย่างอะ ถ่ายติด UFO แล้วครับผม ไม่ใช่เครื่องบินนะครับเนี่ย มันไม่ใช่เครื่องบินนะครับผม มันมาดูพระศรีอานนะครับผม มันอยากมาเจอนะครับ ชาวอมรโคยานทวีป บุพเพหนิวาสครับ โอ้โห นี่ดาวมันต้องอย่างนี้ เห็นดาวปะ เออ อันนี้พระจันทร์เนี่ย วันนี้พระจันทร์เต็มดวงว่ะ สวย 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 ดู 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 ยังไม่ไปไหนก็ดูดิ เต็มเต็มเลยครับ ไม่ใช่จัตุรัสอะ ไม่ใช่จัตุรัสบ้านนพพลนะครับ ที่จะมีแต่ UFO นะครับ ผมนครสวรรค์ เกาะเปา ลาดยาว นครสวรรค์นะครับผม โห ตื่นเต้นมากเลย มันมาหาหลังบ้านเลยเนี่ย <coughs> มันไม่ใช่เทพนะครับ นพพลบอกเป็นเทพ มันเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับ พวกเขาเรียกว่าอะไร พวกมนุษย์ต่างดาวครับผม ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ เรื่องนี้ต้องถามนพพลเขานะครับ นพพลนี่จะเชี่ยวชาญเรื่องพวก UFO ไง โห มันมาดูพระพุทธเจ้า มันอยากเห็น เมื่อกี้ก็มีคนมาที่บ้านบอกอยากเห็นดารา อยากเห็นดารา โอ้โห ผมเป็นดาราไปแล้ว ตอนนี้เป็นดาราจำเป็นเนี่ย นานมากเลยอะ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะ รอดูมันหาย เออ ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อย ถ่ายไป ถ่ายไป อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับ หยิบกล้อง เห็นแล้วรีบวิ่งไปเอามือถือมาครับ ตื่นเต้นมาก ไม่อยากเชื่อว่าวันนี้จะได้เห็น UFO มันหยุดนะครับเนี่ย มันคงจอดอะ จอดบนอวกาศเนี่ย เออ บนอวกาศ เฮ้ย แสงอะไรไม่รู้เมื่อกี้ เห็นไหม เห็นไหม แสงอะไรพุ่งเข้าใส่มันอะ เออ เออ จะตก จะตก เนี่ยผมอยู่หลังบ้านเนี่ย โดนกักตัว 14 วันเนี่ย เออ มาเจอ UFO เฉยเลย มันไม่ไปไหนเลยนะ แปลกมากอะ เออ ก็บอกแล้วว่า มีมนุษย์จากจักรวาลอื่นเนี่ย เข้าใจว่าสี่ทวีป อมรโคยาน บุพเพหนิวาส อุตรกุรุทวีป เราอยู่ชมพูทวีปไง เออ โอเค ไปดีกว่า 3 นาทีแล้ว เออ โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวจะกลับมาที่บ้านแล้วลองถ่ายดูดิว่ามันจะยังอยู่เหมือนเดิมไหม หรือว่าจะรอให้มันหาย เอาไงดีวะ เนี่ย ดูดิ ดูดิ มันจอดนิ่งเลยอะ เออ มันคงมาแสดงความยินดีอะ ที่ได้เป็นพระศรีอารย์ไง เข้าใจปะ เออ อือหือ มันไม่ใช่ดาวนะครับ ดาวอยู่นี่ครับ ดาวไม่เห็นเลยครับ ถ่ายไม่ติดเลย อันนี้พระจันทร์ครับ โอ้ อันนู้นก็คล้ายๆ กันเลยวะ ทำไมอยู่ต่ำอย่างนั้นตรงนู้นนะ อุ้ย มันมาสองลำเลยครับเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนกันเลยนะ ไม่ใช่ดาว ไม่ใช่ดาว เฮ้ย UFO มาเยือนเกาะเปาเว้ย เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ย ดูดิ UFO มาเกาะเปาแล้ว หมู่บ้านเกาะเปาดังแล้วครับเนี่ย อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ตำบลวังม้า ลองเซิร์ชดูใน Google โอ้โห เฮ้ย มันคงไม่ใช่ดาวแน่นอนอะ เออ จะ 5 นาทีแล้วนะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่หนึ่งลำ อันนี้หนึ่งลำ เฮ้ย มันมีอะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ มันเปิดไฟกระพริบด้วยนะ เออ เฮ้ย มันมาแสดงความยินดีไง ที่ผมชนะนวพล แล้วก็ชนะพระศรีอ้วนลีโอ แล้วก็ชนะกุศลหมีเทศไง เรื่องพระศรีอารย์เนี่ย ที่ว่าใครจะเป็นพระพุทธเจ้าอะไรมาเนี่ย มันคงมาจากต่างทวีปอะ เออ พวก UFO ไง พวกมนุษย์ต่างดาวไง เคยเห็นแล้วใช่ไหมนะ ที่สหรัฐเขาจับตัวมันอะ เออ ไม่ใช่ดาวนะ ผมว่าไม่ใช่ดาวนะ ดาวมันนี่ เห็นดาวว่าดาวถ่ายไม่ติดเนี่ย เออ นี่ดาว เฮ้ย ใช่ดาวหรือวะ เอา ทำไมมันกระพริบอย่างเงี้ย อันอื่นไม่เห็นเลย มีนี่ นี่ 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 โอเค เดี๋ยวจะลองมาดูกันใหม่ว่ามันจะอยู่เหมือนเดิมไหม เข้าใจปะ แล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปที่เดิมว่ามันไปแล้วอะไรเงี้ย เออ